ดูบรรยากาศยามเช้านี่สิผมนึกว่าวันนี้จะแห้วซะแล้วครับ เนี่ย นี่ ได้แต่หนูเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชม <laughs> วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ เป็น เป็น อี พี ต่อเนื่องมาจาก ตอนที่แล้วเนาะ วันนี้เราจะมาลุ้นกันนะครับว่า มันจะหมานหรือเปล่านะครับผม แต่วันนี้ผมมีพิเศษนะครับ ผมเอาเบ็ดปลาไหลมาใส่ไว้ด้วยนะครับ ที่นานะครับ วันนี้จะมาลุ้นกันว่ามันจะติดไหม ถ้ามันติดผมจะถ่ายให้ดูเฉพาะคันที่มันติดนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับผมไป ตัวใหญ่เลยเนี่ย ถ้าเอาได้เลยเห็นไหม หูเข้าคอเลยครับตัวนี้ มาแล้วหนึ่งแต้มนะครับ จะหลุดจะแล้วเนี่ย เห็นไหม โอ้ หนึ่งแต้มครับ ปลาอะไรไปช่อนช่อนเล็ก ไซส์พอสวยๆครับ สองแต้มครับผมคืนนี้ กับหนูหนึ่งตัว หนูที่แรกว่าจะไม่เอาสักหน่อยโอ้ ได้เอาจนได้ ผมเจอนะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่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  เอามีดฟันแล้วก็กดเอาไว้ครับ นี่โดนตรงนี้ก่อนทีแรก นี่ ฟันปุ๊บกดเอาไว้มันโดนตรงนี้ก่อน พอโดนตรงนี้อยู่ผมก็กด กดมีดเอาไว้นะครับ กดเอาไว้ แล้วก็จิกแผลมัน ดึงขึ้นมาครับ มาฟันตรงนี้อีก ไม่อยู่นะครับ ปาดตรงนี้อีก ไม่อยู่ ได้ตีหัวเอาครับ ไป คุ้มละวันนี้ นึกว่าจะไม่เจอนะครับเจอจนได้ครับ ไปครับกลับบ้านกันครับ <laughs> ดูดิ ใส่ขวดยังใส่ไม่ได้ขวดไอเนี่ย ขวดเขาเรียกขวดใส่อะไรไม่รู้ กดไม่ลงครับ ใส่แล้วมันกดไม่ลง ว่าจะใส่ย่ามไปเลยมันก็เนี่ย ปลาไหลมันคาวนะครับ ไม่มีถุงมา ครับสวัสดีครับเบ็ดนะครับเบ็ดที่เราเสียบเอาไว้ใส่เหยื่อปลากระดีนะครับ ไม่หมานเลยนะครับไม่ได้สักแต้มเลยเงียบกริบเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามารอลุ้นตอนเช้ากันนะครับคืนนี้ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยครับผมผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเนาะ คืนนี้ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับไปกลับบ้านกัน นี่ ไซส์นี้พอผัดเผ็ดเลยนะครับ สวยงามเลย ไป เดี๋ยวไปเก็บกันก่อน ครับผมสวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมก็จะมาดูเบ็ดที่ใส่เอาไว้นะครับ ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วนะครับผม วันนี้จะพามายามนะครับ แล้วก็เก็บไปเลยเช้านี้นะครับผมก็มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะได้ตัวไหมแต่หลังแรกผมเห็นแล้วแหละ ผมเดินมาถึงหลังแรกผมก็เลยตั้งกล้องถ่ายเลยแต่เรามาดูกันนะครับว่าได้เป็นปลาอะไร ช่อนไซส์เล็ก โอเค โอเค โอ้ยตื่นเช้ามา ก็ยังเมาขี้ตาอยู่นะครับ ผมมีอะไรมาสารภาพนะครับ ผมยังไม่ได้อาบน้ำเลย โอ้ ดูบรรยากาศยามเช้านี่สิ กับปลาหนึ่งตัวนะครับ ไปต่อครับ แต้มแรกก็หมานเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่า ต่อไปจะเป็นยังไงนะครับผม ก็ต้องไปลุ้นกัน รอยรถไถมาแต่เช้าเลย ถ้ารถไถใจดีเขาก็ จะไม่ยุ่งกับเบ็ดเรานะครับ <laughs> แต่ถ้ารถไถกวนตีน มันก็จะดูเบ็ดให้เราด้วย หูเหยื่อมันลอย หลังนี้มีลุ้นครับ นี่ เบ็ดโค้งไปหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับ มาลุ้นกัน ว่าจะเป็น โอ้ไม่อยู่ครับผม โอ้ อุตส่าห์มีลุ้น ผมจะ ถ่ายเฉพาะ จุดที่มันได้ปลาเนาะมันจะได้ คลิปมันจะได้สั้นๆกับกระชับด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูไอ้นี่ จุดที่ผมได้ปลาไหลเมื่อคืนครับ ผมได้ปลาไหลผมก็เลย ลืมหนังสติ๊กนะครับผมวางหนังสติ๊กเอาไว้ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหม ข้างหน้านี่แหละ เฮ้ยยังอยู่ครับ นี่ครับ หนังสติ๊กยังวางอยู่เลยเนี่ยจุดที่ผมได้นะครับ อู้แช่น้ำทั้งคืน ซีดเลยครับ นึกว่าจะไม่ได้คืน ได้ปลาไหลนะก็เลย ทิ้งหนังสติ๊กเอาไว้เลย ลืม ไปดูเบ็ดไอ้นั่นเราดีกว่าครับเมื่อคืน ผมใส่เบ็ดปลาไหลเอาไว้ยี่สิบกว่าหลังยี่ประมาณยี่สิบหลังนี่แหละ เดี๋ยวไปลุ้นกันถ้ามันติดนะจะถ่ายให้ดู ใส่ไว้ในนาเนี่ย ใส่กบไว้ตัวหนึ่ง ไม่กินเลย อันนี้ก็ใส่ไว้คันหนึ่ง ครับ เหยื่อเขียดนะครับผม เวลาที่เราทำ อี พี ต่อเนื่องมาเนี่ย ความยากของมันก็คือ มันจะไม่ค่อยได้ปลา เราจะต้องแบบ เสียเวลานะครับผม ในการทำคลิปผมว่า เราไปทำทีละตอนของเราดีแล้ว ปูมันลอกคราบครับ เห็นนะ จากเล็กๆนะครับ ตอนที่มันยังไม่ลอก เบาๆกับมันหน่อย ลอกใหม่ๆครับ ดูกล้ามมันขยายนะครับ เนี่ย จากกล้าม บัดขนาดกันครับเนี่ยตัวเดียวกันนะครับ ก่อนลอกครับ นี่อันนี้หลังลอก กล้ามแบบเบิ่มขึ้นเลย เห็นไหม ตัวยังนิ่มอยู่เลยเนี่ย จับแรงไม่ได้ครับแตกครับ ตัวยังนิ่มอยู่ ถ้าเอาไปทอดน่าจะเหมาะเลย <laughs> เมื่อคืนผมก็เจอตัวหนึ่ง ครับช่วงนี้ปูกำลังลอกคราบเลย เดี๋ยวเอาไว้ที่เดิมนะครับ ต้องเบาๆกับมัน สงสารมัน ปล่อยมันไปครับ ไปดูเบ็ดเราดีกว่า เดินมาดูมาสักพักหนึ่ง ยังไม่ได้สักแต้มวันนี้ผมว่าน่าจะแห้วแหละ สวัสดีครับผมสวัสดีกันอีกรอบนะครับ ก็วันนี้จะมาสรุปผลงานนะครับ ของรอบเช้ารอบเช้าเราแห้วนะครับ ได้ปลาช่อนตัวเดียว ส่วน อ่าเมื่อคืนถือว่าหมานอยู่นะครับผมได้หลายแต้มพอสมควร แต่รอบเช้าที่มันไม่หมานนะครับ รอบเช้าของเราที่มันไม่หมาน เพราะว่า รอบนี้น้ำมันลดอย่างไวเลยครับ เหยื่อที่ผมใส่ไว้ลอยน้ำหมดเลย น้ำมันลดลดเร็วมากนะครับ รอบที่แล้วนะที่เรามาปักเอาไว้ น้ำก็ขึ้นสูงอย่างไวเลยคว่ำเบ็ดหมด รอบนี้น้ำลดนะครับ ก็ไม่หมานนะครับ ก็เบ็ดปลาไหลก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แต้มเลย ก็ถ่ายให้ดูนิดหน่อยนะครับผม เบ็ดปลาไหล ส่วน เมื่อคืนนะครับ สรุปของเมื่อคืน เมื่อคืนเราได้หนูหนึ่งปลาไหลหนึ่งปลาช่อนสองนะครับ ก็ถือว่าหมานพอสมควรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามา เป็นกำลังใจนะครับ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์และติดตามนะครับผมก็จะ คอมเมนต์กลับและติดตามกลับ แล้วก็จะไปมีส่วนร่วมในคลิปของเพื่อนๆด้วยเช่นกันนะครับ ผมไม่ต้องน้อยใจนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วผมตอบช้านะครับ หรือว่าผมติดตามกลับช้าก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ทุกคนทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็เข้าไปชมคลิปของเพื่อนๆทุกคนเช่นเดียวกันนะครับผมก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไปกลับบ้านกัน